เมื่อวาน เป็นวันครบ 49 วัน ของการละสังขารของ อาจารย์ติดนัทหันนะ หรือที่ใครๆเรียกว่าหลวงปู่นะ ที่หมู่บ้านพลัมนะซึ่งเป็น สำนักของท่านนะ ที่เขาใหญ่ ก็ได้ จัดพิธี สักการะ แล้วก็ ระลึกถึง ตัวท่านอาจารย์ ตามประเพณีของมหายานนะที่นิยม ทำบุญอุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับ นะเมื่อครบ 49 วัน อาตมากับคณะสงฆ์นะ วัดป่าสุคะโตก็ได้ ไปร่วม งานบำเพ็ญบุญนี้ด้วย นอกจากการสนทนา เกี่ยวกับเรื่องข้อธรรมคำสอนนะของหลวงปู่แล้ว เราก็มีการ สวดมนต์นะตาม ประเพณีของมหายาน คณะสงฆ์ ไม่ได้สวดอะไรนะนอกจาก สวด ตามประเพณีไทย มีการสวดอภิธรรม ร่วมกับคณะสงฆ์ ที่มหาจุฬา ซึ่ง มีการ ประชุมกันนะ ที่มหาจุฬา มหาวิทยาลัยนะที่วังน้อยนะก็ถ่ายทอดกัน ทางออนไลน์ ก็เลยมีประเพณี ทั้งฝ่ายมหายานนะแล้วก็เถรวาท เสร็จพิธีเนี่ย ทางเจ้าวาดนะท่านก็ มอบ คติธรรมนะ เป็นข้อความ ในแผ่นเนี่ยแผ่นเล็กๆสำหรับ ติดไว้ที่เสื้อหรือว่าที่จีวร แก่ผู้ที่มาร่วมงาน ข้อความนี้ก็เป็น คติธรรมของหลวงปู่นะ มีแปลเป็นภาษาไทยนะว่าเนี่ย มาและไป ในความเป็นอิสระ เป็น ข้อความเตือนใจที่ดีมากเลยนะ โดยเฉพาะในโอกาสนี้ ข้อความนี้ถ้าพูด ให้ง่ายสักหน่อยก็คือว่ามาและไป ด้วยใจที่เป็นอิสระ นะ ความหมาย ง่ายๆก็คือว่า เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ย ก็ให้ไปและมาด้วยใจที่อิสระโปร่งเบา นะ อย่าวิตกกังวลอย่าหวาดกลัว นะ เพราะคนเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลา จะไปไหนมาไหนเนี่ย เราก็ มีความวิตก นะ มีความเครียดมีความกลัว เพราะไม่รู้ว่าจะเจออะไรข้างหน้า เพราะไม่รู้ว่า ข้างหน้านั้นเนี่ยนะ เราจะ เจออะไรบ้าง อันนี้เพราะอะไรเพราะใจเราเนี่ยไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน ใจเราไปอยู่กับอนาคต มันก็เลยปรุงแต่งนะ สิ่งต่างๆที่ชวนให้วิตกชวนให้กังวล นะ หรือบางทีก็ชวนให้เครียดนะเช่นถ้าใจเนี่ยไปอยู่กับเป้าหมาย แม้จะเป็นเป้าหมายที่เรารู้ว่าหรือเชื่อว่าเนี่ยดี เป็นที่ที่เราจะได้พบกับความสุขหรือว่าสนุกสนานเช่นไปเที่ยว ไปสถานที่ ที่เป็น สถานท่องเที่ยว แต่หลายคนก็ไปด้วยใจที่ไม่อิสระนะเพราะว่า เอาแต่คิดว่าหรือวิตกก็ว่าเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึง นะ อยากให้ถึงเร็วๆอย่างนี้ก็เครียดได้เหมือนกันนะเรื่องนี้แบบนี้ก็เรียกว่าใจไม่เป็นอิสระ ไม่ผ่อนคลาย เพราะอะไรนะเพราะใจเนี่ยไปอยู่กับอนาคต แต่ใจเราจะเป็นอิสระได้เมื่อใจเราอยู่กับปัจจุบันนะ จะไปไหนมาไหน จะถึงหรือไม่หรือถึงหรือยังก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ตอนนี้เราอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความรู้เนื้อรู้ตัว อยู่กับสติอย่างนี้ก็เป็นอิสระได้ นะ เมื่อถึงแล้วเนี่ยนะใจก็ นะไม่ได้เกาะเกี่ยว ยึดติดถือมั่น นะกับสิ่งใด นะอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด และเมื่อถึงเวลาที่จะไปจากที่นั้นนะ ก็ไม่มีความอาลัยอาวรณ์ นะ ไปด้วยใจที่อิสระ อันนี้ก็มีนะพุทธภาษิตนะ สอนใจว่าเนี่ย ให้ ไปไหนมาไหนเนี่ยเหมือนกับนกนะ คือไป นกเนี่ยมีแค่ปีกสองข้างเนี่ยก็ไปไหนมาไหนได้ นะ ไม่มีภาระที่ต้องแบกไม่มีความกังวลนะที่จะ รบกวนจิตใจ เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยถ้าเราไปด้วยใจที่อิสระนะ อยู่กับปัจจุบัน ความอิสระ ก็เกิดขึ้นกับใจได้ แต่ว่าข้อความนี้ที่จริงเนี่ยมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นนะ ที่ว่ามาและไป ในความเป็นอิสระหรือมาและไปด้วยใจที่อิสระเนี่ย ยังหมายถึงว่าเนี่ย มาโลกนี้แล้วก็ไปจากโลกนี้ ด้วยใจที่อิสระ ปุถุชนเนี่ยนะเวลามาโลกนี้ก็ไม่ได้มาด้วยใจที่อิสระนะ เรานึกภาพนะเด็กเนี่ยที่อยู่ในท้องแม่เนี่ย ตอนที่จะคลอดออกมานี่โอ้ยเด็กเขากลัวนะ เด็กเขาอยากจะอยู่ในท้องแม่เพราะว่าอยู่ในท้องแม่แล้วสบาย อบอุ่น แต่ว่าพอจะออกจากท้องแม่นี่ เขาจะขัดขืนเขาจะต่อต้าน เขาจะไม่ยอม นะ หมอที่ทำคลอดหรือว่าแม่ที่ตั้งครรภ์หรือที่คลอดลูกนี่รู้ดีนะ จะต้องเบ่งจะต้องทำอะไรหลายอย่างเพื่อให้เด็กเนี่ยออกมา จากท้องแม่ให้ได้ เด็กก็ไม่ยอมนะ พอมาแล้วก็ร้องไห้ ด้วยความกลัว กลัว โลกกว้างที่ตัวเองจะต้องเผชิญ นะ เพราะไม่คุ้นเคยไม่เหมือนกับในครรภ์หรือท้องแม่ อันนี้คือการมานะของการมาสู่โลกนี้ของคนทั้งหลายเนี่ย คือมาด้วยความกลัว มาด้วยความไม่แน่ใจ หรือว่าเพราะว่ายังหวง นะ ที่เคยอยู่นะคือท้องแม่ คนเรียกว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งหลายเนี่ยก็มาโลกนี้ด้วยความ กลัวด้วยใจที่ไม่อิสระ แต่ว่าเราสามารถที่จะฝึกใจนะ ในขณะที่อยู่ในโลกนี้ก็อยู่ด้วยใจที่เป็นอิสระได้ นะคือไม่ยึดติดถือมั่นหรือก่อเกี่ยวในสิ่งใด นะ ไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดว่าเป็นตัวกูของกู ไม่ว่าจะเป็น สิ่งของผู้คนหรือแม้กระทั่งร่างกายนี้ เมื่อถึงเวลาที่จากโลกนี้ไปเนี่ย ก็ไปด้วยใจที่อิสระ นะ แต่ คนเราเนี่ยนะจากโลกนี้ไปเนี่ยยากนะที่จะ ไปด้วยใจที่อิสระ เพราะว่ายังมีความอาลัยอาวรณ์ มีความ เศร้าโศกเสียใจ เพราะอะไรนะเพราะว่ายังมีความยึดติด ยึดติดในทรัพย์ยึดติดในสถานที่ยึดติดใน ผู้คน เช่น ลูกหลานคนรัก แล้วก็ยึดติดในร่างนี้รูปนี้หรือในชีวิตนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย เป็นทุกข์นะ ไม่สามารถที่จะจากโลกนี้ไปหรือไปจากโลกนี้ด้วย ความรู้สึกที่เป็นอิสระได้ เพราะความยึดเป็นของกูของกู ที่จริงถ้าเรา เวลาเราจากโลกนี้ไปเราก็ทำใจนะเหมือนกับเวลาเรา ออกจากห้องพักนะเราไปพักที่โรงแรมหรือไปพักที่รีสอร์ทไหนก็ตามนี่ แม้ว่าในขณะที่เราพักนี่เราก็ไปยึดนะ หรือเรียกว่าห้องนั้นว่าเป็นห้องของฉันห้องของฉัน ทั้งนั้นนี่เป็นของโรงแรมนะมันไม่ใช่ของเราแต่เราก็ไปยึดสำคัญหมายเป็นของเราของเรา ห้องนี้ของฉันแต่ถึงเวลาที่เราออกจากห้องนั้นไป ถึงเวลาที่เราเช็คเอาท์จาก โรงพยาบาลโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทนี่ เราไม่มีความอาลัยเลยนะ เราออกจากห้องพักออกจากโรงแรมนะ ด้วยใจที่รู้สึก สบายเป็นปกติ ถ้าเราทำใจอย่างนี้ เวลาเราออกจาก หรือไปจากโลกนี้เนี่ยนะ โอ้มันจะ เรียกว่าหมดทุกข์เลย นะ งั้นฝึกใจไว้นะฝึกใจ เอาไว้นะ ว่าเมื่อถึงเวลาที่เราจะจากโลกนี้ไปนะ เราจะจากไปด้วยใจที่เป็นอิสระ นะเรียกว่าไปในความเป็นอิสระ ซึ่งจะทำได้ก็เพราะเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆหรือถึงแม้จะยึดก็ยึดเพียงแค่ชั่วคราว นะแล้วก็รู้ว่าเมื่อถึงเวลาก็ต้องรู้จักปล่อยรู้จักวาง นะ งั้นถ้าเรารู้จักปล่อยรู้จักวางได้นะ เวลาเรา จากโลกนี้ไปเนี่ยเราก็จะไม่มีความทุกข์ไม่มีความเศร้าโศกไม่มีความอะไร จิตจะเป็นอิสระ นะแล้วก็ ไปสู่ที่ใหม่ นะที่ดีกว่าได้นะ ด้วยใจที่เบิกบานผ่องใส แล้วก็ เตือนใจไว้นะ มาและไป ในความเป็นอิสระ รับพร อิจิตังปฏิตังตุมหังขอให้แต่ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงตรงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุ จงบำราไปสัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวันตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ